สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนหมีรีวิวแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ค่อยได้รีวิวเกมนี้นานนะครับ Last Cloudia นะครับผม ถามว่าทำไมนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ผมศูนย์เกมอยู่ก็เป็นได้ครับผม <laughs> ศูนย์นี่แปลว่าโกรธนะครับผม คืออารมณ์แบบโกรธเกรี้ยว กับเกมนี้อยู่นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า เกมนี้แจกเกลือผมมาเยอะนะครับ ผมก็เลยมีความ แก้วกาดนะครับ กอดเขาบ้างนะครับผม ได้แล้วมีอีกเนี่ย อ๋อมีแจกเพชรมีกาชานะครับ วันนี้นะครับถือว่าเป็นอัปเดตใหญ่ของเกมเลยนะผมก็คือว่ามีการ ตู้ตัวละครนะครับ เข้าใหม่นะครับ2ตู้พร้อมกันนะครับผม อย่างแรกเลยก็จะเป็นตัว collaboration นะครับกับSlife นะครับผม อ๋อนี่ฟรีด้วยนะครับ ชื่อเต็มก็คือ That time I got reincarnated as a Slime ตอนนั้น เมื่อฉัน เกิดใหม่ไปเป็น Slime โอเคครับ ก็จะมีตู้หลอกเงินนะครับ Step Up นะครับผม Step Up เนี่ยจะได้ตัวริมูรุนะครับผมที่รอบที่3นะครับ Step 5นะครับผมอาจจะเป็นก็คือผมว่าน่าจะรอบสุดท้ายนะเนาะ แล้วตัวที่2นะครับก็จะเป็นตัว Tinkili นะครับผมเป็น Limited เหมือนกันนะครับ เป็นช่วง summer นะครับ ชุดว่ายน้ำนะครับผม อันนี้ก็เป็นตู้มาหลอกตังค์เหมือนกันนะครับผม จะได้ตัวนี้การันตีนะครับที่รอบที่4 step ที่5นะครับผม ก็คราวนี้จะมีพ่วงกับ Sea Princess Layla ด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็มีตู้เป็นตัวพิเศษของ2ตู้เลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ โอเค ผมประเดิมที่ ตู้ฟรีเลยแล้วกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้เพชรผมมีน้อยนะครับ มีแค่ 6,900 นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมทุ่มกับตู้โรแลนด์ไปมากนะครับ หลายคนจะเห็นว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เห็นตัวแดงแวบๆ นั่นนะครับ ได้มาจากเปิด สุ่มตู้โรแลนด์นะครับ แต่ว่าไม่ได้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้ทั้งโรงแรม ไม่ได้ทั้ง UR Arc นะครับผม ก็เปิดไปประมาณ รอบหนึ่งมันได้ 10 เนาะ ผมมี 200 แต้มก็แสดงว่าเปิดไป 20 รอบนะครับ คือไม่ได้นะครับผม ก็เสียใจอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็ ต้องทำใจนะครับ วันนี้ก็เลยทำใจว่าน่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่า งบมีจำกัดนะครับ แต่ตัวที่ผมโฟกัสจะเปิดคือน่าจะเป็นตัว nocturetinkili นี่นะครับผม แต่เดี๋ยวต้องดูก่อนครับว่า อันไหนตัวแล้วออกมามันโอเคกว่านะครับ เปิดสุ่มตัวฟรีไปก่อนนะครับผม นี่มีเพื่อนมาช่วยเลย ลุ้น แดงซะเป็นอย่างเป็นสีแดงครับ แต่ไม่มีแอนิเมชันนะผม น่าจะเป็นตัวซ้ำกับตัวที่มีปัจจุบันนะครับ ไม่แน่ครับ อ๋อ เป็น arc ใหม่นะครับผม โอเคครับ ก็ถือว่าดีครับ เป็น arc ใหม่นะครับ ต่อไปนะ อันนี้น่าจะเป็น2อันนะครับ ทำไมผมไม่เปิดหาริมูรุล่ะครับ ก็ จริงๆก็อยากเปิดทั้ง2ตู้เลยครับ แต่คือ ริมูรุมันเป็นผู้ชายครับ ก็รู้ๆกันอยู่นะว่าทำไมนะครับผม เฮ้ย แดงด้วย เป็นตัวใหม่ด้วย ใหม่จริงหรือเปล่าเนี่ย คือ หลุดตู้มาแบบ โอเคครับ ถึงเวลาสุ่มของจริงนะครับผม อันนี้ อ๋อ ใช้คอลแลบกาชามาแล้วได้เลยเนี่ย Fast Tour Ticket นะครับ โอ้โห ยังดีเลย เพื่อ ก็อีเวนต์นี้มีแจกของค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็แนะนำให้เล่นให้จบทั้ง2อันเนาะ มาครับ มาถึงช่วงเวลาสำคัญนะครับ ถ้าเปิดได้ทีเดียวนี้ก็คือจบเลยนะครับ ผมจะไปสุ่มตู้อื่นต่อนะครับ แต่ก็ มาลองดูกันครับ มาเถอะ โอ้โห เริ่มต้นมาด้วยสีทองนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ โอ้โห เริ่มไม่โอเคแล้วครับ ต่ออีกอันนึงครับ โอ้โห ถ้างั้นนี้จบคลิปเลยเนี่ย 5 นาทีเอง โอ้ แต่มีกำลังใจจากเพื่อนมาเต็มครับ เพื่อนมาด้วย3คนเลย คุณพระ อะไรจะสวยขนาดนี้ จบเลยครับท่านผู้ชม ที่เหลือก็ ต้องมาลุ้นเอาละครับ เพราะว่ายังมี ตัวอันนี้อยู่นะครับผม ส่วนข้างบนน่าจะไม่เหลือตัวแล้วมั้งแต่ว่ามีเพชรอยู่นะครับ ก็มีแจกเพชร500นะ ยังไงผม เปิดสุ่มไม่ดีทีนี้ครับ เกมนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ เพราะว่าเพชรที่เก็บมาเนี่ยแทบไม่เหลือเลย หมดไปกับตู้โรแลนด์ทั้งหมดเลยนะครับ เฮ้ยอันนี้เปิดเล่นไปเลยดีกว่าครับ แต่ตัวแดงนี่ผมว่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมเผื่อมีตัวที่อยากได้จริงๆแล้ว ค่อยเปิดนะครับ จริงๆมันก็ไม่รวมพวก limited อะไรอยู่แล้วเนาะก็ เผื่อมีตัวละครใหม่ๆมาหลังจากนี้ครับผม การเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับ อันนี้ผมก็ยังถือว่าจะยังเก็บไว้ก่อนนะครับ งั้นวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ